Good morning everybody. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ Today we are going to learn in theme 10 in the topic of goodbye นะครับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้อ goodbye นะครับ ในธีมที่ 10 นะครับ โดยเราจะเริ่มกันที่ lesson 1 เกี่ยวกับ accessories accessories ก็คือเครื่องประดับเนาะเครื่องประดับก็จะมีอยู่นะครับมากมายนะครับ เช่นสร้อยคอนะครับ หรือว่ากำไลนะครับ หรือว่าต่างหูแล้วก็จะมีอีกมากมายเลยนะครับต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะครับ โดยจะมีอยู่ 6 คำนะครับจากเกี่ยวกับ accessories นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่คำแรกนะฮะให้นักเรียนฟังนะครับแล้วก็สามารถออกเสียงตามไปด้วยได้นะครับคำแรก
Earrings. Earrings.
Earrings นะครับ earrings ก็คือต่างหูนะครับ เครื่องประดับที่ติดอยู่ตรงหูอย่างนี้คือตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูเป็น earrings นะครับ earrings ที่มันเติม s เพราะว่ามันใส่สองข้างนะครับต่อไป
Bracelet. Bracelet.
Bracelet bracelet นะครับ ก็คือกำไลนั่นเองนะครับกำไลนะครับ ใส่ตรงบริเวณไหนก็คือตรงบริเวณข้อมือนะครับ ตรงบริเวณข้อมือหรือเขาเรียกว่า wrist wrist นะ wrist ข้อมือเรียกว่า wrist ส่วนกำไลเขาเรียกว่า bracelet bracelet นะครับกำไลนะอันที่สาม
Belt. Belt.
Belt ก็คือเข็มขัดนะครับ ไม่ใช่กางเกงนะครับ ไม่ใช่เสื้อนะครับ belt คือเข็มขัดนะอันนี้เขาเรียกว่า belt ต่อไป
Ring. Ring.
Ring ring ก็คือแหวนเนาะเอาไว้ใส่ตรงนิ้วแหวนนะครับอันต่อไป
Necklace.
Necklace.
Necklace นะครับ necklace ถ้าเราเห็นในคำนะ มันจะมีคำว่า neck มันก็คือสร้อยคอ neck ก็คือคอ necklace ก็คือสร้อยคอนะครับnecklace บางคนอาจจะชอบแบบนี้ผู้หญิง หรือบางคนชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้นะครับ เป็นสร้อยแบบนี้ ก็เลือกใส่ได้ตามสะดวกนะครับ ต่อไป tie
Tie. Tie.
Tie tie คือส่วนตรงนี้ หรือว่าบ้านเราเรียก neck tie neck tie ฝรั่งเขาเรียก tie tie นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันทีละคำนะครับคำแรกคือ earrings ก็คือเครื่องประดับที่หูหรือว่าต่างหู 2 bracelet ก็คือกำไลนะครับ 3 belt ก็คือเข็มขัด เข็มขัด 4 ring คือแหวนนะครับ 5 necklace นะครับ ก็คือสร้อยคอนั่นเองนะครับ 6 อันสุดท้าย tie นะครับ ก็คือ necktie นั่นเอง necktie ต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้การถามตอบนะครับ เกี่ยวกับการแต่งตัวนะครับ การแต่งกายเพื่อระบุตัวบุคคลนะครับ How to ask and answer to address person นะครับ โดยการใช้ which นะ การตั้งคำถามง่ายๆก็คือการใช้ which one's which one's yours Apostrophe s ตรงนี้นะครับ เป็นการย่อมาจากคำว่า is ซึ่งประโยคเต็มๆมันก็คือ which one is your แต่อันนี้เราย่อเป็น which one's your ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย เราก็จะใส่ชื่อคนลงไปหรือว่า family member ก็คือสมาชิกในครอบครัวใส่เป็นสมาชิกในครอบครัว หรือว่าชื่อคนก็ได้นะครับ เช่น which one's your dad? Which one's your mom? คนไหนคือพ่อคุณ คนไหนคือแม่คุณ หรือว่า which one's your sister ก็ได้ คนไหนคือน้องสาวคุณ อะไรแบบนี้ ต่อไปการตอบ การตอบก็คือต้องมาเริ่มกันที่ he กับ she ซึ่งเป็นประธานเนาะในประโยค คราวนี้การเลือกใช้ he ใช้ she เราก็ต้องดูก่อนว่าเมื่อกี้คำถามเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เช่น dad ถ้า dad เราก็ต้องใช้ he แต่ถ้าเป็น mom which one your mom แบบนี้ มันก็ต้องเป็น she เราก็เลือกมาหนึ่งอัน he หรือว่า she แล้วก็ is is the one with the เนี่ย is the one with the ตรงนี้จะเป็นสี หรือว่าคำขยายนั่นแหละ คำขยายหนึ่งอัน ตามด้วย accessory อีกหนึ่งอัน อีกทีนะครับ he หรือว่า she ขึ้นก่อน อันนี้เลือกตามคำถาม is the one with the แล้วก็ประโยคนี้ ตามด้วยสีหรืออาจจะเป็นคำขยายอย่างอื่น เช่น small big อะไรแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยปิดท้ายด้วยคำว่า accessory ก็คือเป็นเครื่องประดับที่เราเลือกมาเนาะเช่นตัวอย่าง he is เห็นไหม he is the one with the black belt ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น the ก็ได้ อาจจะเป็น a เป็น an ก็ได้นะครับแต่เป็น the ก็ได้นะครับ หรือว่า she is the one with the red necklace. She is the one with the red necklace. ประมาณนี้ คราวนี้เราเอาทั้งคำถามและคำตอบมาดูในตัวอย่างนะครับ เช่น Which ones is your mom? Which one's your mom? เห็นไหมคำถามเป็น mom เวลาตอบก็เลยใช้ she. She is the one with the red necklace. She is the one with the red necklace. เธอคือคนที่ใส่สร้อยคอสีแดงเนี่ยถ้าเราแปลนะ คนไหนคือแม่คุณ เธอคือคนที่ใส่สร้อยคอสีแดงเนี่ยเราต้องพิจารณาตรงนี้ด้วย เวลาเราจะตอบว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าผู้ชายให้ใช้ he ถ้าผู้หญิงให้ใช้ she แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสี ส่วนตรงนี้จะเป็นเครื่องประดับ เครื่องประดับ อีกตัวอย่างหนึ่ง Which one's your dad? Which one's your dad? He is the one with the black belt. The black belt นะครับเห็นไหม dad กับ he โอเค แล้วก็ตรงนี้จริงๆ ตรงนี้ต้องเว้นนะครับ จริงๆ ตรงนี้ต้องเว้น จริงๆ ตรงนี้ต้องเว้น เพราะว่ามันคนละคำกันนะครับต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นแบบ listening นะครับ ก็คือจะให้เราฟังแล้วก็ติ๊กลงไปนะครับ โดยจะให้ฟังทั้งหมด 2 รอบเนาะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Alfie's family come to Greenwood เป็นครอบครัวของ Alfie มาที่เมือง Greenwood นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังนะครับ ฟังแล้วก็ติ๊กไปด้วยเลยนะครับ อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรอบที่สอง โอเคครับ หลังจากเราฟังเสร็จแล้วนะครับ เราให้ติ๊กลงไปให้เรียบร้อยนะ ทั้งสามข้อเลย คราวนี้เรามาดูคำตอบกันทีละข้อ เริ่มที่ข้อ2นะครับ ข้อที่2เขาถามว่า Which one is your father? Which one is your father?
เขาบอกว่า He's the one with the orange belt. Orange belt ก็คืออันนี้เนาะข้อที่3ครอบครัวอัลฟี่ถามครอบครัวทอมว่า Which one is your sister? Which one is your sister? ทอมเลยตอบว่า The one with the white bracelet. She's the one with the white bracelet. ส่วนข้อสุดท้าย ทอมถามกลับถึงครอบครัวอัลฟี่ Which one is your sister? Sister เหมือนเดิมนะครับโดยทางอัลฟี่ตอบว่า
B.
She is the one with the
1. Listen and read.
big
Alfie's family comes to Greenwood.
bracelet. She's the one with the big bracelet นะครับ ก็คืออันนี้ ตรวจแล้วก็เขียนคะแนนไว้นะครับเดี๋ยวพอถึง วันมาเรียน
Welcome to Greenwood.
ค่อยมาลงคะแนนกัน
Which one's your mom, Elfie?
She's the one with the red necklace.
ต่อ ไปนะครับจะเป็นอันนี้นะครับ
Oh, she's beautiful.
เป็น
Hello, you must be Tom.
แบบ ฝึกนะครับ
I'm Elfie's aunt.
เดี๋ยวครูจะพาเราฝึก ทำกัน
Hello, nice to meet you.
ทีละข้อนะครับ
Which one's your brother, Tom?
เดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่าง
He's the one with the orange belt.
กันก่อนก็คือตัวอย่างแรกเนาะ
Oh, and which one's your sister, Tom?
ก็คือข้อ ที่1 เขาใช้เป็นตัวอย่าง อยู่นะ
She's the one with the white ring.
ข้อที่ 1เขาให้มาคือ อันนี้นี่เขา
Ah, yes, she's very pretty.
เขียนมาให้แล้วว่า necklace necklace ก็คือสร้อยคอ
Elfie, which one's your sister?
เวลาเราถามนี่เ ขามีให้โจทย์ให้แต่ละอัน
She's the one with the big bracelet.
เราสามารถ
Oh,
เลือกมาใช้กับ
she looks just like you.
คำถามได้เลย ส่วนอันนี้เป็น คำขยายเอาไว้
And which one's your dad, Tom?
วางไว้ข้างหน้า เวลาเราพูดถึงเครื่องประดับก่อน
He's the one with the food on him.
เรามาตั้งคำถามกันก่อนเช่นข้อนี้สร้อยคอดูในรูปแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงก็เลยใช้ mom เนาะ Which one's your mom? Which one your mom?
B. 2.
อันนี้เราสามารถ
Listen
เลือกจากตรงนี้ได้เลย
and tick the box.
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
Look at the pictures.
mom อาจจะเป็น aunt อาจจะเป็น
Listen.
sister ก็ได้
There is one example.
ถ้าเราไม่อยาก
1.
ได้ผู้ชายนะแต่ว่าในรูปเขาก็เป็นผู้หญิง เราก็ควรเลือกผู้หญิงนะครับเวลาตอบคราวนี้ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็น she is
Welcome to Greenwood.
she is the one with the
Which one's your mom, Elfie?
สร้อยคอสีอะไร สีแดงก็ใส่ว่า red
She's the one with the red necklace.
แล้วก็คำว่า
Oh, she's beautiful.
necklace ต่อท้ายแบบนี้
Can you see the tick?
ต่อมาข้อต่อไป
This is an example.
เราตั้งคำถามมา
Now listen and tick the box.
แล้วว่า which one is your aunt?
2.
Hello, you must be Tom.
เห็นไหม ว่ามันจะต่างกับ อันแรกอันแรกเราจะใช้เป็น
I'm Elfie's aunt.
mom อันที่ สองเราใช้เป็น
Hello, nice to meet you.
aunt
Which one's your brother, Tom?
ก็คือเรา เปลี่ยน ไปได้ตาม
He's the one with the orange belt.
คนที่เราอยากจะถาม ว่าเราอยากจะถามใคร aunt ก็คือคุณป้า mom ก็คือคุณแม่เนาะ
3.
Oh, and which one's your sister, Tom?
คราวนี้ ข้อที่ 2ให้มาคือ bracelet
She's the one with the white ring.
bracelet คราวนี้มันมี หลายสีเลย
Ah, yes, she's very pretty.
เราก็อาจจะไม่รู้ว่าต้องใช้สีอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้อะไร
4.
Aunt aunt คือคุณป้าก็คือผู้หญิง
Elfie,
เรา ก็ใช้ she is
which one's your sister?
She's the one with the big bracelet.
คราวนี้ประโยคที่ต้องมีก็คือ
Oh,
the one with
she looks just like you.
The one with
And which one's your dad, Tom?
แล้วก็เขาใส่อะไรอยู่ bracelet คราวนี้เราจะใส่ไปว่าสีอะไร มันหลายสี แ ต่ ว่าถ้ามันหลายสีเราใส่คำว่า
He's the one with the food on him.
small bracelet เลยก็ได้ ใช้คำว่า small ก็ได้ เป็นbracelet อันเล็กๆbracelet อันเล็กๆนะครับเรามาดูอีกหนึ่งข้อนะครับ Which one is your brother เห็นไหมเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนเป็น brother ข้อนี้ Brother คือพี่ชายพี่ชายก็แปลว่าเป็นผู้ชาย ดังนั้นเราใช้คำว่า he is แล้วก็ประโยคที่ต้องมีคือ the one with the one with คราวนี้เขาให้มาคือ belt belt มันสีอะไร belt มันสีดำนั่นเองนะครับ เราก็ใช้คำว่า black black ก็คือสีดำ แล้วก็ belt ลองดูอีกข้อหนึ่ง Which one is your grandpa? Which one is your grandpa? Grandpa อันนี้ก็คือคุณปู่ คุณปู่ คุณปู่เป็นผู้ชาย ดังนั้นเราใช้ he is he is แล้วก็ประโยคที่ขาดไม่ได้ the one with the one with คราวนี้เรามาดูเขาให้ ring มา ring มันเป็นสีทอง สีทอง บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสีทองเรียกว่าอะไรอ่ะ สีทองเรียกว่า gold gold เราตอบก็ he is the one with a gold ring ต่อไปข้อที่ 5 Which one is your sister? Which one is your sister? Sister คนนี้ก็คือน้องสาวหรือว่าพี่สาวนั่นเองโจทย์มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับข้างหน้านี้ก็จะเหมือนเดิม ก็เขียนเหมือนเดิม แต่ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ sister เป็นผู้หญิงก็ใช้ she is แล้วก็ the one with ตามด้วยเขาให้อะไรมาก็คือ earrings เขาให้ earrings มา earrings ตุ้มหูต่างหูนะครับ สีอะไร green เป็นสี green เราก็เขียนว่า she is the one with green ring earrings green earrings ข้อนี้ไม่ต้องใส่ a นะครับ เพราะว่า earrings เติม s เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าข้อก่อนหน้าคืออย่างนี้ ring เป็น ring อันเดียว ไม่ได้เติม s เราใส่ a เข้ามา หรือเป็น the ก็ได้นะครับ ข้อต่อไปข้อสุดท้าย tie tie นะครับ เป็นสี blue เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะตอบยังไง Which one is your dad? Dad ก็คือพ่อก็คือเป็นผู้ชาย ใช้ he is the one with แล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้ก็คือสีน้ำเงินก็คือ blue แล้วก็ tie ก็เป็น a blue tie. He is the one with a blue tie นี่นะครับ นี่ สิ่งที่เราต้องดูอย่างแรกก็คือหนึ่งโจทย์ให้มาคือใคร ดูว่าเป็นใครเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วก็มาเวลาตอบเราก็ต้องเลือกใช้ว่าเป็น he หรือว่า she นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือตรงนี้นะครับว่ามันเป็นสีอะไรแล้วมันคืออะไรนะครับ เลือกใส่ให้ถูกต้องนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนต่อไปก็คือ exercise in the workbook page 110 and 111 นะครับสองหน้านี้นะสำหรับคนที่มี workbook อยู่กับตัวนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี workbook นะครับ วันที่ 19 ทัศนศึกษานะฮะถ้าสะดวกนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาก็ได้หรือว่าเดี๋ยวจะครูจะเอาลงมาแจกนะโอเคนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งใบงานนะครับ เดี๋ยวครูจะทิ้งไฟล์ไว้ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ นักเรียนสามารถโหลดแล้วก็ทำแบบทบทวนนะครับ แล้วสามารถนำมาส่งได้ที่โรงเรียนนะครับ ในวันที่เรามาโรงเรียนได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลาสเรียนวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ See you again next time.